สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปที่ผ่านมานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีพูดถึงเกี่ยวกับวิธีการใช้เงินนะคะ ส่วนสำหรับตอนนี้ค่ะ หัวข้อที่อ้อมจะมาพูดนะคะ จะเป็นหัวข้อที่ผู้หญิงไทยทุกคนเนี่ยอาจจะ ประสบปัญหาหรือว่ากำลังพบเจออยู่นะคะในในในโลกแห่งความเป็นจริงนะตอนนี้ที่เจออยู่ทุกๆคนนะคะ บางคนก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ หรือยังหาข้อสรุปยังไม่ได้นะคะ สิ่งที่อ้อมจะมาพูดในวันนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คนที่เข้ามาฟังค่ะ สามารถที่จะนำไปปรับใช้กับในชีวิตประจำวันของแต่ละคนได้นะคะ อาจจะไม่มาก ก็อาจจะเล็กน้อยก็ยังดีนะคะ ก็สิ่งที่อ้อมจะมาพูดในวันนี้นะคะ จะเป็น เกี่ยวกับเอ่อเรียกว่าผู้หญิงไทยอย่างเราอะค่ะ คือจะมีวิธีเช็คยังไง ก็คือ เช็คผู้ชายญี่ปุ่นยังไง คือเช็คให้ดีก่อน ก่อนที่เราจะตกลงแต่งงานกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ เราจะเช็คยังไงได้บ้างนะคะ ทุกคนนะคะที่อ้อมเชื่อว่าผู้หญิงไทยอะที่เรียกว่าอะไรอะ ได้มีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสหรือว่าพูดคุยคบหากับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะทุกคนน่ะมักจะมีจะมีปัญหาแล้วก็คำถามข้อสงสัยเกิดขึ้นมากมาย อันนี้คืออ้อมเชื่ออย่างอ้อมเองอ่ะช่วงแรกๆคืออ้อมก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอ้อมเองอ่ะ คนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ค้นหาในโซเชียลว่าเอ๊ะ เวลาผู้ชายญี่ปุ่นนะคะเขาเป็นแบบเนี้ย เออเราจะแก้ไขปัญหายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่อ้อมเอ่อนำมาปรับใช้ตลอดเวลาที่ดีที่สุดคือการพูดคุยกันนะคะ คือมันจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็จะเข้าใจได้ง่าย เพราะว่า ต้องต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนค่ะ คือ เอ่อผู้ชายญี่ปุ่น แล้วก็เราเนี่ยคือประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละที่ยังไม่เหมือนกัน แนวความคิดการใช้ชีวิตมันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเราคิดว่าสิ่งที่เราไม่พูดแล้วอยากให้เราอยากให้เขาเนี่ย เข้าใจเอง อันนี้บอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ คือยังไงเนี่ยบางเรื่องเราต้องพูดเราต้องบอกเขา ถ้าเราไม่บอกเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจกลายเป็นว่าอยู่ด้วยกันไปเนี่ยในอนาคตในระยะยาวมันอาจจะทำให้มีปัญหาได้นะคะ โอเค สิ่งที่อ้อมจะมา พูดในวันนี้นะคะ คือจุดที่จะต้องสังเกตอะค่ะ อ้อมคัดมาประมาณห้าข้อ อันนี้คือเอ่อเรียกว่าเป็นห้าข้อที่ อ้อมได้คิดแล้วก็ได้สัมผัสขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็บวกกับได้ปรึกษากับสามีญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็เคยเจอหลายๆเคสเนาะ หลายๆคนนะคะ ที่เคยเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าเราก็ส่วนใหญ่เราก็จะมาพูดคุยกันว่า เอ๊ะ ที่ญี่ปุ่นเป็นแบบนี้ คนไทยเป็นแบบนี้เนี่ย มันหมายถึงอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ข้อแรกค่ะ เอ่อ เราจะเช็คยังไงได้บ้าง ข้อแรกคือถ้าเราเริ่มคบกับเขา เราลองสังเกตเขาดูว่า เอ่อ คนญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่พื้นที่ส่วนตัวเขาจะมีค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเขาเริ่มคบกับเราอะค่ะ เขา เขาคุยกับเราบ่อยที่สุดใช่ไหมคะ ถ้าเขามั่นใจในตัวเราอะ คือเขาจะเปิดเผยข้อมูล เรียกว่าเปิดเผยข้อมูลในตัวเขาออกมาค่ะ ข้อมูลตรงนี้ไม่ คือเรียกว่าอะไรอะ นิสัยส่วนตัวเขาก็จะพูดออกมานะ กลายเป็นว่าสิ่งที่เป็นความลับของเขาอะค่ะ มันจะ มันจะออกมาเองอัตโนมัติ คือเขาเชื่อใจแล้วเขาจะพูดออกมาเองนะคะ คือขอให้เขาเปิดเผยข้อมูลเขาก่อน คือไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้ย เราคบไปนานๆนานๆ แต่ว่าเราไม่เคยรู้จัก เรียกว่าประวัติส่วนตัวลึกๆของเขาเลยอะค่ะ อันนี้คือ เอ่อ ถ้าเราจะรอให้เขาบอกเนี่ย คือเขาก็ไม่บอกนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราคบกับเขาได้นานสักระยะหนึ่งแล้ว แต่เราอยากรู้ เราอยากรู้เพื่อที่ว่าเราจะได้ชัดเจนในความรู้สึกของเราอย่างเงี้ยค่ะ ถามเขาได้เลย ลองถามเขาค่ะนะคะ คือบางทีเนี่ย คือความคิดแต่ละประเทศเขากับเราไม่เหมือนกันนะคะ ถามเขาไปตรงๆ แล้วถ้าคำตอบที่เขาพูดออกมาเรารับได้ไหม ถ้าเรารับได้เราก็ไปต่อกับเขาได้ แต่ถ้าคำตอบที่เราฟังแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เราเสียใจหรือเสียความรู้สึก ตรงนี้เราควรก้าวถอยออกมาดีกว่าไหมอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเขาเอง ว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วเขามีภรรยาอยู่ที่ประเทศโน้นจริงๆหรือเปล่า แล้วเขามาทำงานอยู่ที่นี่ แล้วคือเขาแค่เรียกว่าอยากมีเพื่อนคลายเหงาที่นี่หรือเปล่า อันนี้คือต้องคุยกับเขาให้ชัดเจนนะคะ บางทีถ้าเราไม่ได้ถามเขา เขาก็อาจจะไม่ได้บอกก็ได้นะ เพราะว่าเขาอยู่ที่นี่บางคนก็ทำงานที่นี่ระยะยาวหลายๆปีเงี้ยค่ะ มันก็นิสัยผู้ชายทั่วไปเนาะ มันก็อาจจะมีความเหงาขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ อย่าลืมนะคะ ลองเช็ค เอ่อ เรียกว่าประวัติส่วนตัวข้อมูลเขาดีๆก่อน อะไรไม่ อะไรที่เราอยากรู้เราถามเขาเลยนะคะ ส่วนข้อถัดมาค่ะ อันนี้คือมันเป็น อ่า ขั้นที่สองเนาะ หลังจากที่เขาเปิดเผยข้อมูลเขาแล้วเนี่ย ถ้าเขามั่นใจในตัวเรานะ แล้วเขามั่นใจตัวเขาเองว่า เออ เขาไม่ได้มีใครแล้ว เขารักเราจริงๆ เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับเรา อยากแต่งงานกับเราคนเดียว อันดับสองคือ เขาจะต้อง เรียกว่าพาเราอะค่ะไปแนะนำครอบครัวของเขาให้รู้จักเรานะคะ อาจจะเป็นวิธีที่แบบว่าเออพาเราอะเดินทางไปที่ประเทศเขาไปที่บ้านของเขาได้เจออ่าเพื่อนสนิทอ่าพาเขาไปพบสังคมกับเพื่อนสนิทเขาแนะนำให้รู้จักว่าโอเคอันเนี้ยคือแบบคนที่เราคบอยู่นะคนที่เรากำลังจะแต่งงานด้วยใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะคือสังคมคนรอบข้างเขาที่นู่นก็จะรับรู้ละว่าโอเคคนนี้จะเริ่มสละโสดละอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พาไปแนะนำคุณพ่อคุณแม่ของเขาที่นู่นนะคะว่าโอเคคนนี้นะที่เราคบอยู่ด้วยอันนี้คือเป็นวิธีที่แบบว่า ดีที่สุด อีกวิธีหนึ่งเพราะว่าวิธีนี้คืออ้อมอ้อมก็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 ทำตามทั้งหมดห้าข้อเนี่ยค่ะที่ที่ที่อ้อมได้เจอมาประสบการณ์ที่อ้อมเป็นเองอยู่แล้วนะคะคืออย่างอ้อมเองเนี่ย คุยกับสามีอ้อมใช่ไหมคะก็รู้จักกันประมาณสองปีสองปีอะค่ะแต่ว่าพอได้เริ่มคุยกันจริงๆเนี้ยค่ะเขาก็แบบเออพาเราไปแนะนำทางบ้านเขาทางโน้นได้พาไปเจอสังคมเพื่อนสนิทของเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะว่าเออคนนี้เป็นอย่างนี้นะคนนี้เป็นอย่างนี้นะเขาก็จะสอนวิธีเข้าสังคมเขานะว่าเอ๊ะถ้าอยู่กับกลุ่มเพื่อนณขณะนั้นน่ะเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงอันนี้อ่ะคือแบบว่าสิ่งที่ควรปฏิบัตินะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้คือข้อที่สองพาไปแนะนำครอบครัวเพื่อนสนิทคนรู้จักที่นู่นแต่ถ้า เราไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่นู่นก็อาจจะเป็นวิธีที่ว่าพาเขาอาจจะพาพ่อกับแม่เขาเดินทางมาที่ประเทศไทยก็ได้นะคะก็คือแนะนำให้รู้จักกันนะคะยังไงก็ต้องแนะนำให้รู้จักครอบครัวทั้งสองฝ่ายก่อนนะคะแต่ถ้าเป็น ช่วงสมัยนี้ใช่ไหมคะก็สถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ อ่าเราจะมีวิธีพบเจอพบปะกันหลายรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอย่าง video conference คุยกันก็ได้วิดีโอคอลคุยกันก็ได้คือมันมันไม่จำเป็นต้องเดินทางหากันแต่ว่าเราพูดคุยผ่านหน้าจอกันแบบนี้มันก็ได้เหมือนกันมันก็เป็นอีกวิธีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกหนึ่งทางเลือกในสถานการณ์แบบนี้เนาะ อ่าส่วนข้อข้อข้อที่สามข้อถัดมาจริงๆมันก็เกี่ยวเนื่องกับข้อที่สองนั่นแหละคือพอเขาพาเราไปเปิดเผยกับครอบครัวหรือเพื่อนสนิทอะค่ะมันก็คือเขาจะต้องประกาศ สามารถเรียกว่าประกาศ ประกาศสิ่งที่เขาคบกับเราให้กับสังคมได้ประกาศในที่นี้ไม่ไม่ใช่เฉพาะ พ่อแม่หรือเพื่อนสนิทนะคะคือทุกอย่างสามารถลงโซเชียลได้นะคะคือคนที่รู้จักทุกคนในสังคมเขาจะต้องรู้จักเราไม่ว่าจะเป็นสังคมสังคมที่ทำงานสังคมเพื่อนฝูงไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะต้องเห็นทั้งหมดคือจะไม่มีการแบบปกปิดว่าเอ๊ะ คุณห้ามลงรูปนะ ฉันห้ามลงรูปนะ อันเนี้ยถ้าเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นเช่น เช่น ขออภัยค่ะ ถ้าแบบว่า เออ เรา เราอยากเปิดเผยนิสัยผู้หญิงไทยเราอะ คือไปไหนเราชอบเปิดเผยใช่ไหมคะ คือชอบแบบ อ่ะ อย่างที่อ้อมบอกเปิดเผยอยาก เรียกว่าอะไร ไม่ชอบอยู่ใน ในที่มืดๆอะ คือแบบอยากอยู่ในที่สว่าง อยากให้คนรู้จักอะไรเงี้ยค่ะ แน่นอนแหละว่า อ่า เรียกว่าอะไรอะ คือ อ่า พอเราลงโซเชียลอะไรไปปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกคนก็จะได้รู้ละว่าเราเนี่ยคือกำลังคบกับผู้ชายคนนี้อยู่นะ อ่ะ คือมันจะได้เป็นการประกาศไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ ผู้หญิงอย่างไทยเราชอบอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าไม่สามารถลงโซเชียลได้ อันนี้น่าคิด คือเราต้องเรียกว่าเราต้องสังเกตเพิ่มแล้วว่ามันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า แปลกๆในที่นี้คือเราต้องถามเขาตรงๆละว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นิสัยของผู้ชายญี่ปุ่นแต่ละคนนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าใครโชคดีก็จะเจอผู้ชายที่ดีไป แต่ถ้าใครแบบว่า ดวงอาจจะเจอกับผู้ชายที่ญี่ปุ่นที่แบบว่าเอออาจจะซับซ้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะทำให้แบบใช้เวลาในการปรับความเข้าใจกับเขาเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาหน่อยนึงนะคะ ก็ต้องศึกษากันให้ดีนะคะ ส่วนข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่แล้ว ถ้าถึงขั้นแต่งงานกันแล้วนะ อันนี้อ้อมแนะนำเลยนะคะ อ้อมก็คุยกับสามีอ้อมด้วย ถ้าคุณแต่งงานแล้ว คุณจะต้องไม่กลัวการจดทะเบียนนะคะ คือคุณจะต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ย้ำขีดเส้นใต้ด้วย ลูกมาเคาะประตูนะคะ ก็คือว่าจดทะเบียนทั้งในเมืองไทย แล้วก็จดทะเบียนทั้งที่ประเทศญี่ปุ่น อ้าว แล้วเราจะจดที่ญี่ปุ่นได้ยังไง อย่างที่อ้อมอะค่ะ อ้อมทำคือ อ้อมจดทะเบียนที่กรุงเทพใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราเอาเอกสารการจดทะเบียน พร้อมกับแบบฟอร์มอะค่ะ มันจะมี คุณลองเข้าไปในข้อมูล อ้อมเชื่อว่าผู้ชายญี่ปุ่นก็จะรู้อยู่แล้วแหละ ว่ามันจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง คือไปติดต่อสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะคะ น่าจะอยู่แถวลุมพินีหรือถนนวิทยุนี่แหละ อ้อมไปมาแล้วนะคะ มันจะใช้เอกสารค่อนข้างเยอะอยู่ นอกเหนือจากเอกสารทะเบียนสมรสที่ออกจากเขตให้แล้วนะ มันจะมีเอกสารที่ว่าแบบเรียกว่ามันจะต้องมีแปลเรียบร้อย แล้วก็ตาประทับของกงสุลอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้อาจจะไม่แน่ใจว่ามีปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเยอะหรือเปล่า ก็มีหลายฉบับเหมือนกัน แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ คุณจะต้องจดทะเบียนนะ เพราะถ้าคุณไม่จดเนี่ย มันกลายเป็นว่า การแต่งงานของคุณในเมืองไทยอะค่ะ มันกลายเป็นเหมือนการฟรีสำหรับเขานะ ฟรีสำหรับเขาคืออะไร เขาอาจจะคิดว่าการแต่งงานกับประเทศผู้หญิงไทยเราอะ คือบางทีผู้หญิงไทยเราอาจจะเรียกร้องอยากแต่งงานกับเขาไงนะคะ แต่พอเรียกร้องแต่งงานกับเขาปุ๊บ เราไม่จดทะเบียนกับเขาเนี่ย กลายเป็นว่าเขาอาจจะคิดว่าเราเนี่ยไม่จริงใจกับเขาหรือเปล่า คือเราคบเขาเพื่ออ่าเงินหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจดทะเบียนปุ๊บเนี่ย กลายเป็นว่าความรับผิดชอบทุกอย่างคือเขาเป็นผู้ชายเขาต้องรับผิดชอบเรานะคะ ในอนาคตคือเขาจะไม่มีผู้หญิงคนอื่นเนี่ย มันเปอร์เซ็นต์ที่จะมีมันมันอาจจะมีบ้างแต่มันมันจะไม่ค่อยมี จะไปแต่งงานซ้ำทับซ้อนที่ไหนไม่ได้นะ คือแบบคุณจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ย้ำนะคะ คุณต้องจดทะเบียน อย่ากลัวการจดทะเบียนเลยค่ะ กับคนต่างชาตินะคะ มันก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรมากมายนะคะ อย่างอ้อมเองเนี่ย คือเราจดทะเบียนแล้ว คือมันก็ถูกต้องแล้วอะ มันก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว เวลาเรามีลูกมีอะไรขึ้นมาเนี่ย อ่าลูกเราก็ได้สิทธิ์สิทธิ์สิทธิประโยชน์จากรัฐบาลประเทศญี่ปุ่นได้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะอ่าเราก็อาจจะได้สิทธิ์ไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มีประโยชน์เหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามันมีโทษนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอ่าคุณจะแบบเรียกว่าอะไรอะ เซโนเลย คือยังไงฉันก็ไม่จดทะเบียนอะไรเงี้ย เออ อันเนี้ยคือคุณก็ต้องยอมรับในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเหมือนกันว่า เออ มันอาจจะมีเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นมาฉุกละหุกอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย แล้ว เออ คุณจะรับกับเหตุการณ์นั้นได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ อย่างอันเนี้ยอ้อมย้ำเลยนะ ถ้าคุณจะแต่งงานกับคนญี่ปุ่นแล้วคุณต้องจดทะเบียน คุณจะไม่จดไม่ได้นะคะ กลายเป็นว่าเราแบบ เออ ไม่ ไม่ ไม่ได้สนใจที่จะแต่งงานกับเขาจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าผู้ชายญี่ปุ่นเขาไม่ได้รู้ประเพณีการแต่งงานของคนไทยมากมายนะ สิ่งที่ปฏิบัติเหมือนกันก็คือแต่งงานแล้วต้องจดทะเบียนนะคะ อันนี้คือประเทศเขาประเทศเราทำเหมือนกันนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือข้อนี้เบสิก อ้อม อ้อมจะพูดเสมอทุกๆคลิป คือถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะก่อนแต่งงานหรือหลัง หลัง หลังแต่งงาน เราต้องสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ โอเค บางเรื่องอาจจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่เขาไม่สามารถพูดได้ก็ไม่เป็นไร ให้เขาเก็บเอาไว้ก่อน เราไม่ต้องไปคะยั้นคะยอเขา ถ้ามันไม่ได้มีผลกับเรามากมายนะคะ ก็คือถ้ามันมีปัญหานู่นนี่นั่น ก็เอามาคุยกัน เราไม่เข้าใจนิสัยเขาแบบนี้ ไม่เข้าใจความคิดเขาแบบนี้ แนะนำคุยกับเขาคุยกัน อย่างอ้อมเองอยู่กับสามีมาได้เนี่ย คุยกันนะคุยกันนะคะ คือมี มีช่วงที่แบบว่าช่วงแรกๆก่อนแต่ ก่อนจะแต่งงานไม่ค่อยคุยกัน เพราะบางทีเรารู้ว่านิสัยผู้ชายก็ต้องรู้ว่าผู้หญิงเป็นแบบนี้คืออะไร แต่คำตอบที่เราได้มาก็คืออะไร เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอ่ะผู้หญิงไทยเป็นแบบนี้คืออะไร อ่า เขาแค่ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่อ้อมปรับมากับคือคนละครึ่งทางคือ พยายามคุยกันเยอะๆ คุณไม่ชอบตรงนี้ ฉันไม่ชอบตรงนี้ สามารถปรับได้ไหม ถ้าปรับไม่ได้ โอเค จะแก้ไขกันยังไงดี อันนี้คือวิธีแก้ที่ดีที่สุดนะคะ อันนี้คืออ้อมแนะนำนะ อ้อมเชื่อว่าปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นกับทุกคนจริงๆนะคะ ไม่ผิดนะที่ผู้หญิงไทยอยากจะแต่งงานกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ มันมีหลายๆคนที่แบบอยาก คือบางคนก็ฝันเลยแหละ อยากแต่งงานกับผู้ชายญี่ปุ่น อยากมีครอบครัวใช้ชีวิตเหมือนคนญี่ปุ่นว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ คือไม่ผิดที่จะคิดนะ แต่ว่า ก่อนที่คุณจะตัดสินใจแต่งงานกับเขา เช็คข้อมูลเขาดีๆก่อน สัญชาตญาณผู้หญิงอ้อมเชื่อว่าแต่ละคนมีวิธีเช็คของตัวเอง อย่างที่อ้อมเสนอมาห้าวิธีเนี้ย มันอาจจะเป็นวิธีที่อ้อมใช้นะคะ ก็อาจจะมีบางข้อที่บางคนอาจจะยังไม่เคยใช้ก็ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ จริงๆ ในส่วนของผู้ชายญี่ปุ่น อ้อมเชื่อว่าเหรียญมันมีสองด้านนะ ผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ย คุณเชื่อไหมว่าเขาจะมีด้านมืดของเขากับด้านสว่าง ด้านสว่างแน่นอนเขาเปิดเผยให้เรารู้อยู่แล้วต่อหน้า แต่ด้านมืดของเขาอันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัว อ้อมไม่ได้พูดให้ทุกคนกลัวนะ แต่อ้อมพูดจริงๆ อย่างสามีอ้อมมีด้านมืดของเขานะคะ แต่ด้านมืดของเขาทำไมอ้อมถึงรู้ ที่อ้อมรู้เพราะอ้อมสังเกตเอง ค่อยๆสังเกต ค่อยๆจับ เพราะบางทีตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะคะ ด้านมืดของเขาอะน่ากลัว บางทีเนี่ย คือนิสัยผู้ชายญี่ปุ่น เขาจะชอบ เรียกว่า เขาชอบเทสความรู้สึกของ เรียกว่าเทส เทส เรียก จะใช้คำว่าเทสคือยังไงอะ คือเหมือนกับเขาจะคอยสังเกตนิสัยผู้หญิงไทยของที่ของเขาที่เขาคบเองอะค่ะ ว่าเขาเป็นยังไง ถ้าผู้หญิงไทยคนนี้มองแล้ว เฮ้ย เออ มันใช่ว่ะ มันโอเค เขาก็จะพาเราไปแนะนำอันเนี้ยตาม step ที่อ้อมบอก แต่ถ้าเขารู้สึกไม่โอเคอย่างเงี้ย เขาจะถอยออกมา แต่การถอยออกมาเขา การถอยออกมาของเขาบางทีอ่ะ เขาไม่บอกเรานะ คือเขาก็เงียบไปเลย คือเขาอยากจะเงียบเขาก็เงียบไปเลย เรียบแบบ บางทีอ่าเราจะไลน์ไปหาเขากว่าจะตอบ สามสี่ วันหรือเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ย คือเขาจะถอยห่างออกไปเอง อันนี้คือสิ่งที่เราแบบน่ากลัวที่สุด อ้อมย้ำนะ ผู้ชายญี่ปุ่นเหรียญมีสองด้าน ด้านมืดของเขาอะเราจับเขาให้ดีนะคะ จะจับยังไงให้ได้นะคะ เดี๋ยวคลิป คลิปหน้าอาจจะไม่ใช่คลิปหน้า เดี๋ยว วันไหน อ้อมจะมาแชร์ สักวันหนึ่งแหละ อ้อมจะมาแชร์ข้อมูลแบบด้านมืดของผู้ชายญี่ปุ่นอะที่เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวอ้อมจะลองมาแชร์ให้ฟังนะคะ โอเค วันนี้พูดกันยาวมากเลย ตั้ง สิบแปด นาทีนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาฟังนะคะ อ้อมเชื่อว่าหัวข้อนี้อาจจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะ ก็เอาไปใช้กันด้วยนะคะ ใครไม่เอาไปใช้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่เข้ามาฟังเราก็รู้สึกยินดีมากๆแล้วนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ฝันดีค่ะ